ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือน สิงหาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยคุณจะมี เขาเรียกว่าคุณจะมีเครือข่ายนะคะ มีสังคมมีเพื่อนฝูงมากขึ้นนะคะ หรือช่วงนี้จะเข้าสังคมบ่อย พบปะสังสรรค์กับผู้คนหมู่มาก หรือมีการเดินทาง อันเนื่องมาจากงาน มีการเดินทางติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มาก มีการเจรจา มีการปราศัยนะคะ ดวงเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ สังคมใหม่ กัลยาณมิตรใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ว่าต้องบอกว่าในเรื่องเพื่อนฝูงเนี่ยจะมีแต่เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยวนะคะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนตายเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ดวงชะตาเป็นช่วงที่จะรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูงเกิดขึ้นได้ ต่อมาเรื่องเงิน แหล่งที่มาของรายได้หรือการ ที่จะสร้างเงินสร้างทองของคุณเนี่ยในช่วงดังกล่าวเนี่ยจะต้อง แหล่งที่มาก็คือจะมาจากการติดต่อสื่อสารกับคนหมู่มากนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้เงินได้ทองจากการที่ ช่องทางออนไลน์ แล้วก็แหล่งที่มาของรายได้จะมาจาก เพื่อน จากเครือข่าย ยิ่งถ้าคุณมีเครือข่ายมีคนรู้จักคุณเยอะมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำให้คุณสร้าง เงินสร้างทองหรือสร้างรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้นหรือมีโอกาสมีหุ้นส่วน กับคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจ ช่วงนี้ก็จะมีเพื่อนฝูงหรือกัลยาณมิตรแนะนำช่องทางการทำมาหากินเข้ามาให้กับดวงชะตาด้วยนะคะมีเพื่อนแนะนำไปทำงานเสริม หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะมีที่พึ่งทางการเงินหรือมีคนให้การช่วยเหลือทางด้านการเงิน ซึ่งจะมาจากตัวบุคคลหรือสถาบันทางการเงินก็ได้ แต่เรื่องมิตรภาพใดๆก็ตามเนี่ยสามารถคบหาไปได้ในระยะหนึ่งนะคะ ถ้าคบหากันไปนานๆเนี่ย ต้องบอกว่า จะมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเพื่อนหรือกัลยาณมิตรเกิดขึ้นได้ คบกับใครในช่วงดังกล่าวคบได้เพียงเผินๆเท่านั้นถ้าคบกันนานหรือว่า รู้จักกันมากขึ้นหรือแบบสนิทสนมเกินไปเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น กับเพื่อน ต่อมาสำหรับคนที่มีลูกช่วงนี้ลูกจะเจ็บป่วยลูกไม่เชื่อฟัง หรือมีปัญหากับลูกกับหลานได้ หรือมีเรื่องระหองระแหงกับลูกกับหลานส่วนท่านใดที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารจะไม่เชื่อฟัง หรือลูกน้องบริวารลาออก ลูกน้องบริวารนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะหรือท่านมีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย ดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่ยังโชว์มาอีกว่า ท่านที่มีคู่ คู่ของคุณจะ ทำตัวเหมือนเด็ก หรือ ช่วงนี้คู่ของคนค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ นะคะ หรือคู่ของคุณค่อนข้างที่จะมีความงี่เง่าเกิดขึ้น แล้วก็ เป็นช่วงที่ความรักคนมีคู่เนี่ย คู่จะดูแลตัวเอง คู่ของคุณจะดูแลตัวเอง แต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้น หรือคู่เขาจะดูเด็กลง คู่คุณจะดูเด็กลงเกิดขึ้นนะคะ ความรักก็ยังคงแนบแน่นแน่นแฟ้น ในความสัมพันธ์ แล้วก็ถ้ามีรัก คู่ครองก็ยังให้การ ช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี หรือถ้ามีปัญหาใดๆก็สามารถที่จะ ปรับความเข้าใจกันได้ นะคะ ความรักก็ยังคง มีความแนบแน่นแน่นแฟ้นให้กันและกัน ต่อมาคนโสด คนโสดก็จะมีคนที่อายุน้อยกว่า หรือหน้าตาเด็กกว่า หรือเป็นคนที่รักเด็ก นะคะ เข้ามาชอบมาจีบ หรือเข้ามาคุยด้วย หรือมีโอกาสได้คุยกับเด็ก นะคะ คนอายุน้อยกว่า ความรักก็เป็นช่วงที่ คนโสดถ้ามีรัก หรือคบหาใครก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ หรือรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากขึ้น ที่ได้มีคนคุย นะคะ ต่อมามาดูเรื่องงาน งานในช่วงนี้ ก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับงานนะคะ หรือประกอบกิจการงานใดก็ ยังเป็นไปในทางที่ดี มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ มีอำนาจทางการงาน ได้รับการยอมรับในสังคม ที่ทำงานนะคะ หรือในด้านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การช่วยเหลือสนับสนุน เป็นอย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลือดี ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า ช่วงนี้ก็จะอยู่ ใกล้ชิดกับคนที่เขาเป็นบัณฑิตนะคะ มีโอกาส ที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ นะคะ หรือได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามา พัฒนาตนเองด้วย แล้วก็ช่วงดังกล่าวเนี่ย ต้องบอกว่าให้ระวังที่จะมีปัญหาหรือมีปากเสียง กับคน หมู่มาก กับคนรอบข้าง เป็นช่วงที่คุณจะมี ภาวะอารมณ์ร้อน นะคะ หรือว่า หงุดหงิดง่าย โกรธง่าย หายเร็วนะคะ ก็มีโอกาสกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วย ในช่วงดังกล่าว แล้วก็ดวงยังโชว์มาอีกว่า เป็นช่วงที่ ชาวราศีมีนเนี่ยก็จะโฟกัส ไปที่การทำงานด้วยหรือโฟกัสไปที่การสร้างเงินสร้างรายได้ด้วย นะคะ เรื่องเงินใดๆก็ตามจะไม่ขาดเงิน จะมีหัวคิดในการสร้างเงินหรือ create เงินเกิดขึ้นได้ แล้วก็ ดวงเนี่ยยังโชว์อีกว่าชาวราศีมีนเนี่ย ให้ เป็นช่วงที่คุณจะมี ผู้ใหญ่บางคนยังให้การช่วยเหลือดีนะคะ หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ก็วันนี้ดิฉันก็มาแนะนำในเรื่องของครีมบำรุงผิวหน้าสำหรับท่านใดที่มีปัญหา ในเรื่องของฝ้ากระ หน้าหมองคล้ำนะคะหน้าไม่กระจ่างใส สามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้เลยเพราะว่าเป็นครีมแบรนด์อุณาโลมนะคะครีมอุณาโลมมีสมุนไพรไทยมากกว่า7ชนิดนะคะ สมุนไพรไทยในด้านของความเชื่อเนี่ยก็จะมี1ว่านนางคำ ว่านสาวหลง ว่านทองบันช่างไพร ว่านหางจระเข้อะโวคาโดแล้วก็ shea butter กุหลาบมอสตา พวกว่านต่างๆแล้ว ว่านต่างๆเนี่ยนะคะด้านความเชื่อก็จะ เป็นว่านที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันภัยป้องกันสิ่งไม่ดี นะคะป้องกัน พวกสิ่งที่ไม่ดีอะไรก็ตามที่ไม่ดีเนี่ย จะไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้หรือว่า ว่าน ต่างๆเนี่ยที่มีในตัวนี้ก็จะช่วยให้ดึงดูดโชคลาภเมตตามหานิยมได้เช่นว่านสาวหลงว่านนางคำเนี่ยจะช่วยดึงดูดโชคลาภดึงดูดความเมตตา นะคะว่านทองพันช่าง แล้วก็ไพลต่างๆก็มีสรรพคุณในเรื่องของ การผลัดเซลล์ผิวเก่ากระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ ช่วยในเรื่องของฝ้ากระนะคะส่วนในเรื่องของอะโวคาโด กุหลาบมอสตา shea butter ต่างๆว่านหางจระเข้ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น แก้ฝ้ากระฝ้ากระแลดูจางลงท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทักแชทได้เลย หรือท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาสอบถามในเรื่องการดูดวงได้เป็นการพยากรณ์โดยใช้วันปีเกิด แล้วก็เวลาตกฟากนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ